สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิว 5 ข้อดี หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว Redmi Pad SE 8.7 นิ้ว กับแท็บเล็ตที่สามารถพกพาง่ายไซส์มินิจาก Xiaomi ที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง ซึ่งพี่ซื้อมารุ่น base model กับราคา 2,990 บาทตัวนี้บอกเลยว่าสเปคให้มาเกินค่าตัวไปเยอะจริงนะครับผมตัวนี้พร้อมกับหน้าจอ 8.7 นิ้ว หน้าจอสีสันดีมากกับตัว Refresh ให้มาถึง 90 Hz ปรับเป็น 60 90 ได้ให้เรามาจัดเต็มจริง พร้อมกับตัวลำโพง Dolby Atmos ถึง 2 ตัว คือบอกเลยว่าสุดมากมี IR หรือว่า Remote Control ในการควบคุมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าตัวนี้ให้มาเพียงพอมาก กับกล้องหลังให้มา 8 ล้าน มีตัวไฟแฟลชด้วย ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงอย่างนี้ผม ซึ่งพีทำการใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอมากกับ CPU Helio G85 Octa Core ชั้นทั่วไปถือว่าเพียงพอมาก คุ้มทมสับงบ 2,990 บาท ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิป หรือกดสั่งซื้อที่ตะกร้าที่พีทำการปักผมไว้ให้นะครับ บางครั้งนะผมราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งผมราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อหรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ มาดูว่าหลังจากพี่ทำการใช้งานมาแล้ว 5 ข้อดีมีอะไรบ้าง ข้อ1นะครับผมตัวนี้ก็คือเรื่องของการดีไซน์แล้วก็สเปคให้เรามาจัดเต็มจริง ดีไซน์มีความพรีเมียมมาก รู้สึกว่า body ในการจับในการสัมผัสกับงบ 2,990 บาท ให้เรามาดีจริงกับตัวเครื่องความบางคือ 8.8 มิลลิเมตรกับตัวนี้น้ำหนักให้เรามา 373 กรัมครับ ถือว่าให้มาเพียงพอจริงครับนี่ คือ body เนี่ยมันมีความแข็งแรงพี่รู้สึกว่าในการจับในการสัมผัสตัวนี้ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ มีรูหูฟัง 3.5 เมตรเรียบร้อย ถือว่าดีจริง มีพอร์ต Type C สามารถ support ในการ fast charge ให้เรามาสุดจริงคือ support ในการ fast charge ตัวนี้คือ 18 วัตต์ครับ แล้วก็แบตให้มาใหญ่จริงแบต 6,650 มิลลิแอมป์ผมนี่บอกเลยว่าจัดเต็มมาก อันนี้เดี๋ยวผมเขียนว่า Dolby Atmos นะครับ นี่บอกเลยว่าสุดมาก ซึ่งพี่ชอบมาก ลำโพงสามารถปรับ Equalizer ถึง 9 รูปแบบตัวลำโพง Dolby Atmos ถือว่าให้เรามาสุดจริงนี่ครับผม อันนี้คือหน้าจอผม หน้าจอบอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มมากตัวนี้ ซึ่งพี่ใช้งานมากับหน้าจอ ตัวนี้ให้มาเพียงพอจริง ซึ่งพีอัปเดตเป็น Android เวอร์ชันล่าสุดกับตัว Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน 0.0 Android 15 เพียงพอมาก Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 ในการ support แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5 ถือว่าให้เรามาดีจริงครับนี่ เห็นว่าตัว ROM มันมีความ smooth มาก Xiaomi ทำตัวนี้ออกมาได้อย่าง perfect จริงครับนี่ เอาตรงนะ มันดูน่าใช้งานจริงครับ นี่ผมปรับเป็น 60 Hz ปรับเป็น 90 Hz ให้เรามาบอกเลยว่าเพียงพอจริงครับ แล้วก็เสียงผมนี้สามารถตั้งค่าตัวเสียงผมตัว Equalizer ของเสียงได้ซึ่งถือว่าให้เรามาสุดจริงตัวนี้นะครับ นี่พี่ชอบมาก หลังจากพี่ทำการใช้งานมาบอกเลยว่า work จริงครับ นี่อันนี้ตัวแอปนะครับผม คือใช้งานได้ง่ายผมตัวนี้มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราเยอะแยะมากมาย สามารถขยายแรม4กิกบวกเพิ่ม4กิกกับความจุตัวนี้เริ่มต้นคือ64กิกให้เรามาถือว่าเพียงพอจริงครับนี่ข้อหนึ่งก็คือเรื่องสเปคแล้วก็ดีไซน์มีความสวยงามจริงนี้ สามารถเพิ่มตัว micro SD card อีก2เทราไบต์บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มมาก ข้อ 2 ผมเท่านี้คือเรื่องของตัวลำโพงครับลำโพงบอกเลยว่าลำโพง Dolby Atmos เสียงดีมาก ซึ่งพีจะขอเปิดตัวลำโพงให้ฟังดูว่า เฮ้ยลำโพงตัวนี้ให้มาเป็นอย่างไรบ้างครับผม คือพีบอกเลยว่าพีสัมผัสตัวลำโพงมาในการเปิดสูงสุดเสียงโคตรดี ถ้าเทียบกับให้ราคา rate เท่ากันบอกเลยว่าตัวนี้เสียงดีมากมาดูว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับ นี่เสียง
Feel low, you can still go.
โคตร ดีอ่ะ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาดีมาก มีความจัดจ้านของเสียงได้ดีพอสมควร ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มารู้สึกว่าเรื่องเสียงสเปคตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วง ข้อ 2 บอกเลยว่าสบายนะผมในการใช้งานแน่นอนผมตัวนี้นะสับผมข้อที่ 3 คือเรื่องของหน้าจอครับ หน้าจอตัวนี้ในการอ่านฟอนต์ในการอ่านหรือว่าต่างๆ PDF ดูหนังฟังเพลง หน้าจอสีสันมันมีความสวยงามมาก สามารถเนี่ยผมใช้งานทั้งแนวตั้ง แล้วก็แนวนอนบอกว่าตัวนี้สับพีนะหน้าจอถือว่าให้มาดีมากเพราะว่าหน้าจอ 8.7 นิ้วเนี่ยขนาดเล็กแล้วก็พกพาง่ายผมนี้ แล้วก็สู้แสงคือ 600 นินถือว่าจัดเต็มจริง ซึ่งพี่ใช้งานมาหน้าจอสีสันสวยงามจริงครับ ซึ่งหน้าจอสามารถเปิดสูงสุดคือ 2K 60 เฟรมนะครับ บอกเลยว่าสีสันของหน้าจอมีความสวยงามในการโชว์ตัวหน้าจอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ นี่แหละเป็นข้อที่พีชอบสำหรับข้อที่ 3 ตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับ เรื่องของหน้าจอให้เรามาถือว่าเพียงพอในการใช้งาน แล้วก็มีความละเอียดแล้วก็มีใบรองรับถนอมสายตา 2 ใบจากทีวีให้เรามาจัดเต็มจริงตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอจริงครับ เป็นข้อ 3 ที่พีรู้สึกว่าใช้งานมาตัวนี้ perfect จริงครับนี่หน้าจออย่างสวยอ่ะบอกเลยว่าหน้าจอสวยจริง touch กดก็ง่ายมีความ smooth ในการกดในการ touch feeling โคตรดีอ่ะตัวนี้ทำออกมาได้อย่าง perfect มากครับ พี่ชอบ feeling ในการ touch ตัวนี้มาก รู้สึกว่าให้มาดีจริงตัวนี้นะผมนี่ เอาตรงนะ ดูน่าใช้งานมากเลยครับ ใครหาตัวแท็บเล็ตที่ใช้งานง่ายบอกเลยว่าเจ้าตัว Xiaomi ตัวนี้สำหรับพีนะ ถือว่าโอเคมาก Redmi Pad SE 8.7 นิ้วนะครับ นี่ ข้อ 4 ผมนี่คือชื่นชมคือเรื่องของแบตครับ แบตบอกเลยว่า 1 วันเพียงพอมาก ซึ่งพีรู้สึกว่าแบตในการเล่นเกมตัวนี้คือให้มาเพียงพอจริง เล่นเกม ROV ในการปรับสูงสุดลดประมาณ 3-4% ต่อ 10 ที ถือว่าแบตให้มา 6,650 แรมตัวนี้ให้เรามาจัดเต็มจริงกับตัวนี้ Fast Charge 18 วัตต์ ซึ่งพีทำการ standby ตัวนี้บางวันผมได้ถึง 2 วันในการ standby ของตัวเครื่อง ถือว่าตัวแบตในการจัดการในการดูหนังฟังเพลงให้เรามาสุดมาก ตัวนี้เป็น L1 ผมในการ support ถือว่าโอเคมาก หลังจากพีทำการใช้งานมาเรื่องแบตบอกเลยว่าข้อ4อยาก present มากคือมันอึดจริงครับ แล้วมันก็ใช้งานได้อย่างเพียงพอจริง หลังจากที่พีทำการใช้งานตัวนี้มาเรื่องแบต confirm ดีจริงครับ พีผมทำการไปถ่ายรูปมากับตัวนี้แบตก็ถือว่าในการจัดการตัวแบตก็ถือว่าโอเคมากครับ อันนี้คือเสริมนะ เรื่องกล้องก็เป็นข้อดีพีพบเจอครับ กล้องบอกเลยว่ากล้องนี้ดีมาก กับกล้องหลังที่ในการถ่ายรูปในการจับโฟกัสบอกเลยว่าให้เรามาสุดจริงครับกับกล้องตัวนี้ คือเซนเซอร์ของกล้องเอาตรงนะ คือทำออกมามุมมองพีนะ กล้อง 8 ล้านในการกดชัตเตอร์นี่ผม ซึ่งมีความเร็วจริงครับ และพีก็ทำการไปใช้งานตัวนี้จริงบอกเลยว่ากล้องให้เรามาเพียงพอมากครับ สีสันของกล้องในการจับโฟกัสถือว่าโอเคมากเลยครับผม ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังถือว่าตัว Redmi Pad SE 8.7 นิ้วทำออกมาได้อย่าง perfect จริง หลังจากพีทำการใช้งานมา บอกเลยว่าโคตรใช้งานดีอ่ะ เฮ้ย คือ work มาก อันนี้ขอชื่นชมมาผมในการใช้งานกล้องดีจริงผมข้อที่ 5 ผมตัวนี้คือ CPU ครับ CPU ในการขับเคลื่อนเล่นเกมบอกเลยว่า ROV คือปรับเป็นสูงสุด 60 เฟรม ถือว่าสบายหายห่วง PUBG ปรับเป็นคำว่าลื่นไหลก็ถือว่าเพียงพอ Free Fire ปรับกลางก็ถือว่าสบายหายห่วง เกม Genshin Impact ปรับเป็นคำว่าต่ำๆก็เพียงพอ ตอนนี้มีตัวเกมเทอร์โบมาให้ด้วย ซึ่งมีเกมหมวดผมบอกเลยว่าให้เรามาจัดเต็มจริงระบบเสียงถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect จริง ซึ่งพีชอบมากกับ UI ตัวนี้บอกเลยว่า UI มันมีความลื่นไหลมากของตัวเกมหมวด แล้วก็ตัวนี้ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริง Xiaomi ขึ้นชื่อในเรื่องในการออกแบบ UI ครับผมบอกเลยว่า UI ใช้งานดี ตัวไมค์ก็ดูดเสียงดี perfect มากกับตัวนี้กับงบ 2,990 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ